ไปเลยค่ะ ไปเลยค่ะ อย่าหยุดค่ะ
พร้อมมากกับนักแสดงของเราวันนี้ ตื่นเต้นมากหลังจากที่ไม่ได้ออกจากบ้านมาเกือบเดือนได้แล้วนะคะ วันนี้ไม่อะไรเลยนั่งแล้ว รอนานแล้วไม่ได้ลงสักที วันนี้เราจะพาทุกคนมาลองสายจูงใหม่ตัวนี้ สดๆร้อนๆเลยของ BORKSMITH นะคะ เขาเคลมว่าทนทานระดับม้าดึงยังไม่ขาดเลย แล้วม้าวันนี้ของเราก็คือม้าลายจุดตัวนี้แหละค่ะ ไม่ใช่ม้าตัวไหนหรอก <laughs> คือแดปเปอร์เนี่ยจะเป็นสายที่ตื่นเต้นมากเวลาได้ออกจากบ้านนะคะ เราก็จะดึงแหลกลานเวลาที่เห็นเพื่อนใหม่เห็นหมาตัวอื่นนะคะ เราก็เลยเอาตัวเนี้ยที่สั่งมาสดๆร้อนๆสามวันที่ผ่านมาเนี่ยมาลองดูว่าทนทานจริงไหมแล้ว feedback จะเป็นยังไงนะคะ ซึ่งดีไซน์เบื้องต้นเนี่ยบอกก่อนเลยว่าแบรนด์เนี้ย ของเขาค่อนข้างน่ารักแล้วก็หรูหราด้วยนะคะ ตัวสีจะเห็นได้ว่าของแดปเปอร์ที่สั่งมาเนี่ยจะเป็นสีเขียวกับสีน้ำตาลนะคะ อันนี้เราสามารถ matching เองได้ว่าเราอยากได้สีอะไร แล้วเราอยากได้แบบไหน เพราะว่าตัวสายจูงอย่างที่เรารู้กันนะคะ ก็คือมันจะมีทั้งแบบที่จูงแบบปกติเลยกับแบบที่เป็น multi leash ไอตัวนั้นน่ะก็คือกรณีที่เรามือไม่พอหรือว่าเราขี้เกียจจะถือน้องหมาแล้วเนี่ยเราก็พันไว้กับตัวไว้กับเอวเราได้ อันนั้นก็จะเป็นอีกประเภทหนึ่งแล้วก็มีแบบอื่นด้วยไม่ว่าจับสั้นจับยาวอะไรอย่างงี้เขามีหลายตัวไอรายละเอียดตรงเนี้ยถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยหลังจากดูคลิปรีวิวของเราแล้วนะคะเราอยากจะสั่งซื้อบ้างเดี๋ยวเรา โพสต์วิธีการไปซื้อให้ท้ายคลิปนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าสนใจดูคลิปให้จบนะคะแล้วก็ไปสั่งซื้อตามได้เลย และที่ที่เราอยู่กันวันนี้นะคะก็คือ The Biggest Dog Community นะคะ ชื่อว่า Dog's Paw นะคะ ถือว่าค่อนข้างที่จะดีเลยขับรถเข้ามาถึงแม้ว่าเขาจะยังไม่ได้เปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ว่าเท่าที่ขับมาก็รู้สึกว่าบรรยากาศดีพอตัวนะคะ เขาบอกว่าที่เนี่ยระดับ หก ดาวได้เลยนะ มีทั้งสระว่ายน้ำสนามวิ่งเล่นของน้องหมาแล้วก็คาเฟ่และอะไรอีกก็ไม่รู้เรายังไม่เคยมาเดี๋ยววันนี้เราจะเข้าไปดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้าง แล้วเรามาดูกันว่าแดปเปอร์ จะชอบเขาหรือจะ fight กับเขา พร้อมกับสายจูงใหม่ตัวนี้ไปกันเลย
ได้ ได้
เก็บทรงไม่อยู่มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงทำไมมันเมาอย่างนี้ทำไมมันเมาทำไมมันเมาโดนไปสองสามทีสามทีสี่ทีสามทีสี่ทีโคตรดีเหลือไงคนดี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 ทำไมมันเมา
โอ้ยเด้อ บ้านที่สองน้องโกโก้ อ๋อกว่าจะลงทะเบียนเสร็จนี่ ดูสิ เป็นม้าเดินขาลอยเลย
ถ้าอึต้องเก็บแล้วฉี่ต้องเก็บปะ
ฉี่จะเก็บยังไงวะ ฮะ
ไม่รู้ว่า
ฉี่จะเก็บยังไง
ยังไงนะ
เก็บใส่ถุงเหรอ
ไป
เมื่อกี้เขาบอกว่าถ้าเกิดหมาฉี่
แดด
เอ้ยถ้าเกิดหมาอึแล้วไม่เก็บเนี่ยโดนสองพันนะคะ
ฉันอยากไปช้อปปิ้ง หญ้าเทียมเขาพังหมดแล้ว
<laughs> ไปเราเดินรอบก่อน โอ้ ใครอ่ะ ตัวใหญ่จังเลย
แจนี่ต้องแบบไอ้นี่มากเลยนะ
พี่ลองมา
ไม่เอาแค่ไอ้นี้ก็ไม่ไหวแล้ว
อันนั้นดูไม่มีอะไรเลยนะ สบายมากเลยค่ะ ไม่โดนลากไม่โดนดึง เพราะว่าหมาไปอยู่กับพี่เขา
ในส่วนของ staff ค่ะก็จะมีดูแลบ้างเป็นบางครั้งบางคราวก็คือคอยจับให้แล้วก็คอยดูแลเวลาคุณพ่อคุณแม่ไปซื้อน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าฝากเลยเป็นบริการเนอร์เซอรี่จะมีสี่ชั่วโมงกับแปดชั่วโมงคิดตาม
อ่า
rate น้ำหนักน้องค่ะใช่จะพาน้องวิ่งเล่นบ้างเป็นบางทีแต่อาจจะไม่ได้ดูแลตลอดเพราะว่าต้องผลัดไปดูแลตัวอื่นด้วย
อ่าแต่นี่ก็คือค้างเลยค่ะ ให้ดูแลตลอดเลย
<laughs> เพลินเลยค่ะน้อง
ไม่ให้ไปดูตัวอื่นเลยค่ะ ให้ดูแต่ตัวนี้นะคะ
เพราะว่าถ้าแบบพี่เลี้ยงชอบบางทีก็พี่เลี้ยงก็จะเดินแล้วก็วนกลับมาอย่างเงี้ยค่ะเหมือนว่า
อ๋อ
ถ้าเจ้าของยังทำธุระบางทีไม่เสร็จก็จะคอยเดินเล่นให้ก่อน
แปลว่าถ้าพี่เลี้ยงไม่ชอบก็คือจะคืนเลยทันที
อ๋อถ้าพี่เลี้ยงไม่ชอบก็ดูแลให้ค่ะแต่ปกติพี่เลี้ยงที่นี่จะค่อนข้างรักน้องค่ะคือพามาอะไรเงี้ยเขาจะเข้าหาน้องกัน
<laughs> ขอถามความรู้สึกหน่อยค่ะว่าจูงแดปเปอร์เป็นยังไงบ้าง
จูงง่ายครับ
จริงเหรอแต่เห็นดึงตลอดเวลาเลยนะ
ง่าย เขาจะเข้าหาหมาอย่างเดียว
ใช่ ถือว่ายากไหมคะพี่คะ
ยากกว่านี้ครับ
อ๋อเหรอ อันนี้อันนี้ถือว่าเบสิก เราไปห้องบอลกันดีกว่าค่ะพี่ ชอบจังเลยทำคลิปแบบไม่ต้องจูงหมาเอง เข้าทางไหนคะน่ะประตูเล็กเหลือเกิน น้องจะต้องลอดเข้าไปเหรอคะ กระโดดน่าจะง่ายกว่านะ
สี่ชั่วโมงกับการลองสายจูงที่ Dog's Paw นะคะ ก็เป็นไปตามคาดค่ะ สายดึงคนนี้ล่อเข้าไปสามชั่วโมงแล้วก็ยังไม่เลิกดึง สุดท้ายก็คือ เจ็บมืออยู่ดี คือสายจูงตัวเนี้ยถ้าเกิดว่าน้องหมาของเพื่อนๆอ่ะ เป็นตัวเล็กหรือว่าต่อให้เป็นตัวใหญ่ก็แล้วแต่ แต่ไม่ค่อยดึงขนาดแดปเปอร์เนี่ยก็คือใช้ได้สบายมากเลย อิจฉาเลยแหละ เพราะว่าแดปเปอร์เขาจะดึงค่อนข้างเยอะ เวลาที่เขาเจอหมาตัวอื่นๆเขาจะตื่นเต้น อันเนี้ยก็อาจจะไม่ตอบโจทย์สำหรับแดปเปอร์แต่ว่า คือต่อให้ไม่อยากต่อให้ต่อให้เจ็บมือแต่ก็อยากซื้ออยู่ดีอะเพราะว่า สีสันเขา ค่อนข้างที่จะ ดึงดูดใจเป็นที่สุด แล้วนอกจากสายจูงเนี่ยเขาเองก็ยังมีตัวปลอกคอด้วยให้เลือกนะคะ ปลอกคอก็มีหลายแบบอีกเหมือนกันมีหลายคอลเลกชันให้เข้าไปเลือกดูนะคะ แล้ววันนี้ก็ต้องขอบคุณ Dog's Paw นะคะ ที่ให้ยืมสถานที่ในการทดลองสายจูงตัวนี้ สายจูงก็ลองประมาณนี้นะคะ ใครสนใจก็ไปสั่งตามได้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ